ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โพสต์แบบนี้ทำเอาได้ใจแฟนคลับ ไปเต็มๆเลยครับ ล่าสุดครับทุกคนน้องเนี่ยได้มีการโพสต์ครับ ขอบคุณแฟนคลับ และก็ไม่คิดไม่ฝันครับทุกคนว่าน้องเนี่ยจะได้มาไกลขนาดนี้นะครับ น้องขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ทำให้น้องครับทุกคนได้มีรายได้เพื่อช่วยเหลือแม่นั่นเองครับทุกคนเนาะมีรายได้ช่วยเหลือแม่หน่อยนั่นเองครับจากที่น้องเนี่ยหวังแค่เล็กๆ มาเพียงมาเป็นศิลปินในวงแค่นั้นครับแต่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้รับการตอบรับจากแฟนคลับมากมายขนาดนี้นั่นเองครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนได้โพสต์ข้อความเอาไว้เมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วครับโดยมีข้อความว่าขออนุญาตส่งงานค่ะสำหรับเมื่อคืนนี้หลารู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่พี่บอยให้โอกาสหลาได้ไปขึ้นเวทีหมอลำใจเกินร้อยหลาขอบคุณพี่บอยนะคะและ เอฟ ซี ใจเกินร้อยทุกท่านที่เปิดใจให้หลาให้มีโอกาสได้ไปร้องบนเวทีนะครับขอบพระคุณพ่อโจที่พาหลามาถึงจุดนี้หลาบอกเคยคิดบอกเคยฝันนะครับจะเป็นที่ยอมรับของ เอฟ ซี มากมายขนาดนี้นะครับจากแค่ที่หวังจากแค่หวังว่าแค่มีรายได้มาช่วยแม่กับพ่อตอนนี้หลามาไกลมากๆนะครับขอขอบคุณมาลัยน้ำใจจากดีเจสาวน้ำยืนออนซอนอีสานนะทุกคนอีสานออนซอนนะแล้วก็ขอขอบคุณมาลัยจากพ่อรุ่งทะลุมิตินำเด้อจ้าขอขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าได้เลยครับทุกคนน้องก็โพสต์ซึ้งนะครับถึงพ่อโจเนาะแล้วก็โพสต์ซึ้งถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ครับโดยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องหวังแค่ว่าขอแค่มาอยู่ในวงเนาะแล้วก็มีรายได้เอาไว้จุนจุนเจือครอบครัวช่วยพ่อกับแม่นั่นเองครับทุกคนเนาะน้องก็คือมาไกลเกินฝันนะครับซึ่งน้องก็บอกเองว่าน้องเนี่ยมาไกลมากๆจ้านะครับต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่สนับสนุนนั่นเองครับทุกคนเนาะก็เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโพสต์นะครับขอบคุณแฟนคลับไม่ลืมที่จะขอบคุณพ่อโจด้วยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้เนาะก็เมื่อวานนี้น้องก็มาในลุคอ่าในชุดสีแดงครับทุกคนเมื่อวานนี้ก็มีพ่อลุงเข้ามาให้กำลังใจด้วยแล้วก็พี่ดีเจสาวน้ำยืนอ่าอีสานออนซอนนะครับได้เอารางวัลน้ำใจมาให้น้องด้านหน้าเวทีด้วยนะครับเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้นะทุกคนหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยก็ให้การตอบรับกับน้องดีมากๆจะบอกว่า เอฟ ซี ใจเกินร้อยก็น่ารักเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้เนาะหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งไปบ้านแพงเนี่ยเสร็จจากงานนะครับลงหลังเวทีครับ เอฟ ซี แฟนคลับใจเกินร้อยก็เข้าไปขอถ่ายรูปกับน้องด้านหลังเวทีนั่นเองครับทุกคนก็เรียกได้ว่าโอ้โห น่ารักมากๆและก็เมื่อวานนี้รถน้องเนาะได้มีการติดลมด้วยนะบอสบอยก็เลยได้ให้คนเนี่ยนะครับเอารถไถมาลากครับทุกคนเนาะก็น่ารักมากๆเมื่อวานนี้ก็เป็นโมเมนต์น่ารักที่อ่าอุ๋งอิงกับพ่อโจนะครับได้ไปเยือนบนเวทีใจเกินร้อยครับและบอสโจกับอ่าแล้วก็บอสบอยกับคุณแอนเองเนี่ยครับทุกคนก็ได้ไปช่วยนะครับได้ไปแสดงความยินดีกับบอสโจในวันเปิดฤดูกาลด้วยนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าน่ารักมากๆเป็นโมเมนต์น่ารักเนาะสำหรับวงการหมอลำนั่นเองครับทุกคนเนาะสำหรับวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโพสต์เนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าน้อง น่ารักยังไงก็น่ารักอย่างนั้นนะครับวันนี้ก็โพสต์นะครับอ่าไม่คิดไม่ฝันนะว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้นั่นเองครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยกันแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอ่างานแรกแหกหมานนะครับทุกคนวันนี้เนาะก็ถือได้ว่าอ่า เอฟ ซี แฟนคลับนะครับก็ไปรอแล้วตอนนี้นะครับเห็นหลายคนเนี่ยไปปูเสื่อจองเสื่อจองที่นั่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เนาะก็ถือได้ว่าน้องก็คือกระแสตอบรับดีเหมือนเดิมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะแล้วก็เมื่อคืนนี้บนเวทีหมอรำใจเกินร้อยเนี่ยนะทุกคนน้องก็แสดงออกมาได้เต็มที่นะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็ปล่อยพลังเสียงออกมาเต็มที่เมื่อวานนี้ก็ถือได้ว่าสะกดตาสะกดใจคนดูหมอลำใจเกินร้อยได้เป็นอย่างดีนะครับทุกคนสำหรับเมื่อวานนี้นะ นะครับบอสโจมาเห็นโพสต์นี้เนี่ยบอสโจก็น่าจะดีใจพอสมควรเลยแหละนะครับเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยโพสต์ซึ้งถึงคุณพ่อด้วยนะครับที่พาน้องเนี่ยมาถึงจุดนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะและจากที่น้องไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าตัวเองเนี่ยจะมาอยู่ถึงจุดนี้นะครับการที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี มากมายทั่วประเทศขนาดนี้ก็คือไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วก็บวกกับด้วยแรงผลักดันนะครับของบอสโจเองนะครับที่วางแผนหลังบ้านอะไรต่างๆครับทุกคนให้คนเนี่ยเข้ามาติดตามให้มาดู story ให้มาดูเรื่องราวน้อง present จนน้องเนี่ยโด่งดังทั่วประเทศครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโชคดีมากๆที่ได้มาอยู่ใต้ชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงโชคดีมากๆที่มาเจอผู้บริหารเนาะที่เขาเรียกว่าอะไรสมองเพชรนะครับสำหรับบอสโจเนาะแล้วก็เป็นผู้บริหารที่ ไม่ปิดกั้นโอกาสไม่ปิดกั้นสิ่งดีๆที่เข้ามานะครับ อ่าเรียกได้ว่าน้องเนี่ยก็คือมาเจอผู้บริหารที่สุดยอดมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้หลายคนคงได้เห็นบรรยากาศแล้วนะครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาได้เปิดตัวรถบัสรถทัวร์คันใหม่นะครับทุกคนวันนี้ก็ถือได้ว่าอ่าเหล่าบรรดาแดนเซอร์หรือว่านักร้องต่างๆเนี่ยก็ขึ้นในรถทัวร์แบบว่าเย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับทางด้านพี่ปุ๊บปั๊บเนาะก็บอกว่าวันนี้รถเนี่ยแอร์เย็นจนหนาวนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าสุดยอดมากๆสำหรับบอสโจนะครับปีนี้ ถือได้ว่าเป็นปีทองเนาะทุกคนของอ่าหมอรำสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆเพราะว่าด้วยเขาเรียกว่าอะไรด้วยกระแสของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยแล้วก็บวกกับนะครับด้วย แล้วก็นะครับบวกกับด้วยความเขาเรียกว่าอะไรความที่อ่าพวก แล้วก็บวกกับด้วยได้ ครูครูบาอาจารย์เก่งๆนะครับมาสอนโชว์สอนเต้นต่างๆเนาะทุกคนถือได้ว่าปีนี้ก็คือกลมกล่อมนะครับแล้วก็น่าติดตามมากๆอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้มีการไปดูโชว์แบบสดๆแล้วนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันเปิดฤดูกาลต้องบอกว่ายกนิ้วโป้งให้เลยสคริปต์ดีมากครับทุกคนเนาะแล้วก็ลื่นไหลครับไม่ยืดเยื้อสำหรับปีนี้สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เครื่องเสียงต่างๆครับทุกคนก็ถือว่าปังมากๆนะครับเครื่องเสียงคือแน่น มากๆ แล้วก็บอสโจเขาได้เพิ่มอ่าเบสเพิ่มอะไรด้วยนะทุกคนสำหรับปีนี้เพิ่มตู้ลำโพงครับทุกคนก็ถือได้ว่านะครับจัดเต็มเพื่อแฟนๆจริงๆ แล้วมิมข่าวกระแสเนี่ยดีใจนะทุกคนดีใจกับอ่าเจ้าภาพนะครับที่เขาจ้างไว้ในปี หกหก หกเจ็ด นะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าไม่รู้ว่าปีนี้มีจองไปถึง หกแปด หรือยังแต่คาดว่านะครับอ่าน่าจะมีจองกันบ้างแล้วสำหรับปี หก หกเจ็ด หกแปด นะทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าสาวน้อยเพชรแพงปีนี้เขามาแรงจริงๆนะครับแล้วก็กระแสของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงก็คือแรงต่อเนื่อง ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าสำนักงานข่าวต่างๆนะทุกคนได้ตีข่าวน้องกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวและล่าสุดก็เป็นทางอมรินทร์ทีวีเนาะได้มีการพูดถึงน้องนะครับในเรื่องของการรับรางวัลรับรางวัลรางวัลน้ำใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีในเมื่อเปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาเมื่อกี้อมรินทร์ก็เพิ่งเอาไปลงเมื่อสักครู่นี้เองครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่ากระแสอุ๋งอิ๋งคือ fever จริงๆนะครับไม่ drop ลงเลยนะ แล้วก็น้องได้มีการฝากเพลงใหม่ด้วยนะ เพลงแฟนคนแรกหรือเปล่าใช่ไหมทุกคนเพลงใหม่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพลงใหม่ชื่อเพลงแฟนคนแรกนะใช่ไหมครับ ซึ่งน้องเนาะก็ได้เผยนะครับในคลิปวิดีโอนะครับกับบอสโจเนาะทุกคนชื่อเพลงแฟนคนแรกแหละนะครับที่เรียกว่าน่าติดตามมากๆและคิดว่าเพลงของน้องเนี่ยติดหนึ่งในมาแรงแน่นอนนะครับซึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับของน้องก็คือแบบเยอะแยะแล้วก็ล้นหลามมากจริงๆนะครับถือได้ว่าปีนี้ก็คือมาสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการหมอลำจริงๆนะครับหลายคนก็ชื่นชมน้องเนาะว่าน้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วในเรื่องของการร้องการรำต่างๆอุ๋งอิ๋งก็คือเอาอยู่นะครับก็คือทำได้หมดไม่ว่าจะเป็นงานผับรถแห่ต่างๆเนาะน้องก็คร่ำหวอดมาแล้วชั่วโมงบินตอนนี้ก็คือสะสมมาได้เยอะมากๆแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้อุ๋งอิ๋งด้วยนะครับในทุกๆการเดินทางเนาะช่วงนี้ก็คือ on tour คอนเสิร์ตแทบจะทุกวันกันเลยทีเดียวนะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันละกันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิมข่าวกระแสด้วยนะครับฝากทุกคนสนับสนุนอุ้มอิมได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ